ผักอีตู่ไทย
ให้อยู่ไทย
มีผักอีตู่ลาวผักอีตู่ไทย
เออ
ส่วนใหญ่บ้านเฮาเขาบ่กินเขาสิเอาไปใส่คอกไก่คือบ่ให้มันมีไห้อะนะ
เออ
มันเหม็นแล้วมันไห้หนี
เออ
เขาคือบ่ไปอันนี้เขาตึกสะดุ้งแซวๆในห้วยโมงนะ
แม่นบ่เดี๋ยวนี้
เออ
เดี๋ยวนี้บ่
อยู่อยู่ทางเทิงเห็นสองสาม
เออเดี๋ยวสิลงสบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
สุขุสุขคน
สบายดี
จะนั่งจะมาไสเลี้ยงงัวมื้อนี้ฝนบ่ตกห้ามเจ้าบ่
ตกหั้นแหละเนาะ
จะมาไสล่ะไปเลี้ยงงัวหรือไปเลี้ยงควาย
เลี้ยงงัว
<laughs>
เปียกพู้นแหล้ว
บ่มีควาย
ต้นลำไยกูได้ขายคือบ่เห็นสุก
อะไรพี่น้องผู้ใดนี่
สบายดีพี่น้อง
<laughs>
ไปหาหลักผัก
ไปหาหลักพักพี่น้อง
ผักกะเพรา
เพิ่น
มื้อนี้สิมีเมนูอั่นผัดกะเพราหมู
เพิ่นสิผัดกะเพราหมูพี่น้อง
อืม
เพิ่นไปอั่นหากับใบกะเพราอั่นอยู่หน้าบ่าวดาวพุ่น
โอ้ยไปเลาะหากะเพรากะเพราบ้านเฮาเขาเจ้าส่วนใหญ่ก็บ่ค่อยเฮ็ดกับข้าวเนาะ
แม่น
ผัดกะเพราบ่ค่อยมี
แม่น
มีแต่ซื้อตาตามตลาดแต่ว่าอันเนี้ยไปเลาะหาตามที่มันเคยเกิด
<laughs>
ตอนแรกไปหาอยู่หน้าบ่าวดาวเห็นมันเต็มอยู่มันเกิดเองมัน
เออ
ไปเพราะว่ามันตายเบิดว่าซั่น
เออ
พอดีพ่อแม่บ่าวไก่ออกมาพอดีใน
เออ
ทางมาในทางใหญ่อะแล้วอันนี้เฮือนน่ะก็มีเอาก็เลยมานี่เลย
เออ ไปพ้อแม่ไก่พี่น้องเอ้ยบ่มีไปพ้อแม่ไก่อยู่นั่นแหละทางหน้าบ่าวดาวพุ่นแหละอีแม่เพิ่นมาแต่นา
เออแล้วมาตนา
แล้วพอดีเพิ่นย่างไปอีแม่น่ะพอดีไอ้หมีน่ะขี่รถไป
แล้วเลิก
ก็เลยซ้อนเอาอีแม่มานำ
เออ แล้วเลิกไปไสบอกไปเก็บผักกะเพราอ่ะนี่เก็บบ่าวดาว
เออ
ไปเพอบ่มี
<laughs>
ก็เลยแล้วนี่แล้วว่าอยู่เฮือนมีอยู่แล้ว
อยู่ทางอันหน้าเรือนก็มีคือบ่แม่
นี่โอ้ยซานี่ก็พอแล้ว
พ้อแล้วบ่
เก็บไปผัดกะเพราหมูมื้อนี้ก็สิเฮ็ดกับข้าวไทยเบื่อกับข้าวลาวแล้ว
<laughs>
กินอยู่ซุมื้อซุมื้ออันนี้อันนี้ปลูกนะอยู่เฮือนกินอยู่บ่นี่
บ่
อืม
กิน
ส่วนใหญ่บ้านเฮานะมันเกิดเองพี่น้องตามป่าตามทุ่งไร่ทุ่งนา
บ่ได้ปลูกเด้ อือ
อยู่อยู่หน้าบ่มีก็มีอยู่มันเกิดเองมัน
เอออันนี้ก็เกิดเองอะ
เขาเจ้าบ่ค่อยนิยมกินบ้านเฮาเขาบ่กินเลยอ่ะ
เนาะ
เออมีแต่มันเกิดเองมันธรรมชาติ
อืม
อันอยู่ลาวเขาเอิ้นว่าผักอีตู่ไทย
ให้อยู่ไทย
มีผักอีตู่ลาวผักอีตู่ไทย
เออ
ส่วนใหญ่บ้านเฮาเขาบ่กินเขาสิเอาไปใส่คอกไก่คือบ่ให้มันมีไห้อะนะ
เออ
มันเหม็นแล้วมันไห้หนี
เออ
อือ
แม่นบ่อะ
เออ
ข้อยบ่เคยเห็นเลยบ่เคยเห็นเลย
ตามป่าตามดงแถวบ้านเฮาก็มีอยู่บางหม่องนะมันเกิดเองมัน
อืม พ่อแม่เพิ่นเมือแล้วพ่อแม่เจ้าเมือแล้ว
เมื่อแล้วเมื่อแต่เช้าเรามาแล้วก็มาแวะแล้วก็เมื่อแล้ว
เออ เออ
คันแม่นบ่ได้นะนี่ละเว้นเพราะว่าตั้งใจอุตส่าห์หุงข้าวไว้เรียบร้อยเพอบ่ฮู้เลยได้ว่าอยู่นี่มี
เออ
คิดว่าหน้าเบาดาวมีไปเพอบ่เห็นเอา
เออตั้งใจไปเอาอยู่หน้าบ่าวดาวพุ่นเลย
เออเพอตอนไปอันดำนาน่ะเห็นอยู่พุ่นหลายเต็มอยู่
อืม
บัดไปพัดตายจนเบิดแล้วว่ะ
ต้นนั่นอยู่ทางทาง
โอ้มันจะจอกได้มาเอารถอ้าย
อืม
อยู่หน้าบ้านก็มีอยู่ทางประตูทางเข้านั่นแหละ
เพราะว่าเขาเอามาแต่หน้าแล้วมาปลูก
อืม
อยู่หน้าน่ะหลายอยู่หน้าน่ะอยู่โพ้นกับที่ดี
อยู่หน้าลาวแม่เออแม่อะไรเนาะแม่ก็งาม
หน้าเฮาน่ะหลายได้
อยู่หน้าหลายหลาย
ข่อยเอามาแต่หน้ามาปลูกไว้เพราะอันยามสิกินแล้วบ่ได้
อันนี้มันสิเป็นกะเพราธรรมชาติพี่น้องกะกะเพราอันบ้านก็บ่แม่นกะเพราบ้านกะเพราป่าล่ะ
อืมอืม
แต่มันเป็นธรรมชาติแถวบ้านเฮาก็ตามป่าตามดงก็เห็นหลายอยู่อันเนี้ย
แม่น แม่นแม่น
แต่ว่าทางกรุงเทพเขาสิมีกะเพราใบใหญ่แม่นบ่แล้วกะเพราแหล่อันนั้นกะเพราที่เขาดัดแปลงมากะเพราพันธุ์น่ะนะ
เออ
อืมกลิ่นมันสิบ่แรงเท่าอันนี้เด้
อะไรอยู่กรุงเทพมันมีมันมีการดัดแปลงนำบ่
มีที่เขาเจ้าแบบมีสายพันธุ์เขาเจ้าปลูกขายอะนะมีพันธุ์
เออ
อันนี้มันพันธุ์ธรรมชาติอันเนี้ยเออมันสิใบมันติกลิ่นแรงถ้าเป็นกะเพราแดงก็กลิ่นแรงคือกันนะนะ
เออ อืม เออ
มันสิมีกะเพราอันนี้ใบใหญ่น่ะกลิ่นบ่ค่อยแรงปานใด
อันนี้ธรรมชาติบ้านเฮานะ
อืม กะเพราธรรมชาติ
กินแห้งกว่าตัวนี้
กลิ่นแรง
เออไปอ้ายเมื่อพัดวันนี้เผื่อเขาเจ้าสถากินแหละ
สิเมื่อ เตรียมมันตามไปกินโลดผัดกะเพราแต่ว่า
โดย ไปกินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
เออผัดกะเพราหมูมีกุ้งนำสิใส่กุ้ง
อืม
อืม
โดยโดยโดย
ตามไปเด้อพี่น้อง
ไปตามไปพี่น้องไก่กับมื้อแลงพุ่นแหละคันได้ออกไปก็ครับ กินหยังก็กินออกไปนี่แหละเหลือเหลือก็กินบ่เหลือก็บ่กิน <laughs> มันคนหลายเนาะไอ้มีเนาะเออ
ผมบ่ได้อยู่ในเมืองอยู่ในกรุงเทพสิมานี่
ตอนแห้งเฮาก็เก็บเนาะ
พิถีพิถันเออ
อืม
เก็บผักกะเพรา
อืม
ไปเฮ็ดหยังกิน
เฮ็ดผัดกะเพราหมู
โอ้ยยืนลูก
เอ้ามีปะปาตี
เอา
สมัครไผ
มาผู้เดียว
ไปพ่อเพิ่นจะไปชายไปเก็บผักกะเพราโอ้ยอยู่ในเฮือนก็มีอันน่ะ
พุ่นเด้มีเนี่ยข้างผู้พุ่นเด้ก็มี
พ่อหรือว่าอะไร
พอแล้ว
ยังบ่หยุดอยู่บ่นะ
คือบ่ไปอันนี้เขาตึกสะดุ้งแซวๆในห้วยโมงน่ะ
แม่นบ่เดี๋ยวนี้
เออ
เดี๋ยวนี้บ่
อยู่อยู่ทางเทิงเห็นสองสาม
เออเดี๋ยวสิลงไปเบิ่งซะเดี๋ยวสิลงไปเบิ่ง
ว่าฝนตกเช้าเมื่อกี้นี่ฝนมันแห้งเด้
เออ
น้ำไหลเออเขาเจ้าลงไปตึกสะดุ้ง
ไป เดี๋ยวสิไปเบิ่งกันสะดุ้งกันพี่น้องเอ้ย
คือบ่ไปตึกเองโลด
น้ำเมียวไปบ่ไปตึกบ่
หืม
เจ้าบ่ไปตึกบ่
สะดุ้งบ่มีปีนี้นะ
เออ
ขาบ่มีสะดุ้งปีนี้นะ
หมุยคา
บ่มีขา
โอ้ย
หาสามีสิเฮ็ดให้ก็บ่มี
น้ำเมียวเพิ่นมักตึกสะดุ้งนะพี่น้องเอ้ยน้ำเมียวเพิ่นมักตึกสะดุ้งนะพี่น้องเอ้ยคันมีสะดุ้งมีขามีมีขบโอ้ยเพิ่นไปแล้วปันนี่
เออเห็นอยู่เขาเจ้าตึกอยู่
เออ
ปกติน่ะบ่ได้ผ่านดอกนะมา
เออ
ลงไปลองไปเบิ่ง
เห็นว่างามๆนั่นนี่ก็ตึกเป็นได้พี่น้องเอ้ยตึกสะดุ้งเป็นได้มานำได้พี่น้องเอ้ย
บ้านพี่เรือนเด้อนี่นะเนาะพี่บ้านพี่เรือนเด้อนี่นะ
บ่แม่นแม่บ้านแม่เรือน
เพิ่น เพิ่นว่า
พี่บ้านพี่เรือน
มีคอมเมนต์มาลูกสาวบ้านนี่งามบ่คือคนบ่เบาไกลเพิ่นว่า
อืมงามเบิดซุคนได้ลูกสาวบ้านเพิ่นดุพร้อมใครได้ไปเป็นเมียเว้ยเจริญคัก
ได้แนวแม่พี่น้อง
กะเพราบ่ได้เป็น
เออบ่ได้กินมีแต่กินอาหารลาวๆมื้อนี้ก็เลยสิเปลี่ยนเมนูอาหาร
จะงามบ่งามนะแม่บ่ไก่ลูกสาวกกสิหลายหรืองามบ่เจ้าว่าเจ้างามอยู่แม่
โอ้ยก็งามนะ
ว้ายก็งามมาแล้วนะ
ขี่รถคันนี้มา
ไผ
อีแม่เนี่ย
สมัยเป็นสาวบ่
สมัยสาว
โอ้
เลย
อืม
มาฮอนหวยพี่น้องเอ้ยฝนตกพี่น้องเอ้ยน้ำหวยขึ้นน้ำหวยมากขุ่นๆเลยคนตึกสะดุ้งมาเลยทางกับเปื้อนหัวครัวพี่น้องได้บ่ไม่ไรเออ
บ่ได้ของพ่อโต
ป้านบุขึ้นเนาะ
บ่มีเลย
เออ
เมื่อแล้ว
เมื่อไหร่โดย
บ่ได้ดีๆสอนนะ
<laughs> บ่ได้พี่น้องเอ้ยเพิ่นบ่ได้เพิ่นเมื่อแล้วโดยโอ้สิมาเบิ่งเขาเจ้าตึกสะดุ้งพี่น้องเอ้ยน้ำบ่เอ่อน้ำขึ้นอยู่ป่าแต่บ่บ่ขึ้นพี่น้องฝนตกบ่เฮิงเนาะก็เลยบ่เห็นปลาในสะดุ้งซ้ำพี่น้องเอ้ยน้ำเมียวก็น้ำห้วยมากแต่หนาพุ่นแหละเพิ่นว่ามื้อนี้มันค่ำแล้วเพิ่นว่า มื้อหน้าพู้นแหละเพิ่นสิลงมาตึก อะไรงัวไต่ครัวพี่น้อง งัวไต่ครัว อะไรไต่เซยบ่นี่นะครัวนี่ งัวไต่เซยบ่ครัวนี่ โอ้ งัวยุคใหม่นะ <laughs> ไต่ครัวเล็กเซยพี่น้องเอ้ย เออบ่ย้านเซยเนาะ โอ้ เจือนแล้วพี่น้องเอ้ย ดินเจือนแล้ว ดินในในตีนครัวนี่ โอ้ยสิเบิดมันสิ ไอ้ฝนหนาฝนปีนี้บ่นี่เจือนเบิดเลย ก่อนอื่นไก่ก็ขอขอบบุญขอบคุณขอบมกขอบใจพี่ป้าน้าอา ชูหมองชูบอนเด้อที่เป็นกำลังใจให้ไก่มาตลอดแล้วก็ขอบใจหลายๆ อ้ายแม่ ไว้น้องทุกคนนั่นแหละเนาะ ที่เป็นสปอนเซอร์แล้วก็สนับสนุนไก่ แล้วก็ คอยให้ กำลังใจไก่มาตลอด ขอบคุณขอบคุณหลายๆ